สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้บ่เอาหนาวกล้องนะครับ พาพี่น้องมาเฮ็ด ก้อยบ่ลิ้นฟ้า ก้อยบ่ลิ้นฟ้าหรือก้อยลิ้นไม้หรือก้อยเพกา อันเดียวกันเบิดพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนแรกอะคือต้องเอานี่เพกานี่มาเผา ก่อนนะครับเนาะ ผู้ใดมี เตาฟืนก็เผากับเตาฟืนนะครับ แต่ว่าผมบ่มีเตาฟืนนะครับผมก็เผากับเตาแก๊สเพราะว่าฝนมันตก มัน <laughs> ก่อฟืนบ่ได้ครับพี่น้อง เผาไปก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้กับเพกากับหลายเติบอยู่ครับ นี่ครับ เพกามื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละเท่าที่เผาอยู่ นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนำกันครับเดี๋ยวเผาเพกาก่อนครับเนาะโอเคครับ นี่ครับ พอเฮา เผาเพกาได้เรียบร้อยแล้วนะครับเผาเพกาหรือหมากลิ้นฟ้าได้เรียบร้อยแล้ว มานี่ เขาต้องมาลอกมาขูดครับมาขูดเอาเนื้อดำๆมันออกก่อนเนาะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนกันครับ นี่ครับพี่น้อง ขั้นตอนการขูดเฮาเผามันใหม่นะครับให้ผิวมันใหม่เบิดเลย แล้วก็เอามาแช่น้ำแล้วก็มาขูด เอาเมือกดำออกทั้งเบิดเลยครับ ขูดเอาเมือกดำออกทั้งเบิดเลย นี่เบิ่งครับ วิธีการขูด เฮ็ดให้เพกาบ่ขมนะครับเนาะ แล้วก็ล้างน้ำครับพี่น้องล้างน้ำ นี่ครับล้างเอาเมือกดำมันออกให้เบิดนะครับเนาะ นี่ ล้างให้มัน บ่มีเมือกดำ บ่มีจุดดำนะครับเนาะมันสิบ่ได้ขมแล้วเสร็จแล้วก็ นี่ครับ วางใส่จานไปเรียบร้อยนะครับเนาะที่เหลือก็เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้องครับที่เหลือในหม้อนี่เฮ็ดคือเก่า นี่นะครับเนาะ ก็ขูดนี่แหละขูด ของดำมันออก ขูดออกให้เรียบร้อยนะครับเนาะ แล้วก็ล้าง เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเฮ็ดจนเบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวเมื่อขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้มาหั่นครับนี่เห็นบ่ หั่นแบบนี้ครับ หั่น ให้มันบางๆจักหน่อย หั่นให้มันบางๆจักหน่อยนะครับเนาะ ปุ่นพริกกา
ลุง
เรียบร้อย
ลุง
อันนี้ภาชนะที่สิปรุงนะครับเนาะ คนหั่นบ่ไทยหนาได้ครับเด้อ หั่นไปเรื่อยๆหั่นแบบนี้นะครับเนาะหั่นบางๆแบบนี้ไปเรื่อยๆหั่นเป็นตอนเป็นตอนไปเรื่อยๆครับ
หน้าตาก็ดีน้องสาวก็งาม
ครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปรุงครับ ขั้นแรกเลย
ไปนั่ง
แค่นี้นะครับเนาะเนื้อเพกา ประมาณครึ่งหม้อ
เอานั่ง
น้ำปลาร้าประมาณ2 ทัพพีครับพี่น้องครับ
คุยกับผมเลยก็ได้อะ
น้ำปลาร้าใส่ลงไปก่อนอันดับแรก ครับเนาะ
คิดถึงนี่
ใส่ลงไป ปึ๊บเรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งต่อไปครับ
เอา 500
ต่อไปก็ใส่พริกผงครับพี่น้องพริกผงประมาณ
กำลังเข้าห้อง
นี่แหละ แล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ มักเผ็ดก็ใส่หลายมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อย
กำลังเข้าวินเลย
ใส่อีกใส่อีกใส่อีกมันบ่เผ็ดดอกซ้ำนี่
จะให้ดูโทรศัพท์นะ
ประมาณทัพพีเคิงครับ เนาะครับเนาะ โอเคครับผมต่อไปก็เป็นชูรสครับพี่น้องครับ
หาห้องมา ถึงโป๊ะ
ชูรส ประมาณครึ่งทัพพีใส่ลงไปพอโอ้มึงใส่หลายหัวสิหล่นเนี่ย นั่นแหละเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ต่อไปก็น้ำปลาครับพี่น้องครับน้ำปลาก็ใส่ประมาณทัพพีหนึ่งนะครับเนาะใส่ลงไปเลยครับ นี่ใส่น้ำปลา
แบตจะหมดแล้วจ้ะ
ครับแต่ว่าเนื้อเพกาผมมันหลายเนาะก็ให้ใส่เครื่องปรุงหลายจังน้อยนะครับเนาะ
เอาแบงไหมครับ
เรียบร้อยที่นี่ก็ใส่ บักนาว
จะไม่มีได้
ใส่บักนาวครับ
ผมก็ใช้ไอโฟนเหมือนกัน
ใส่บักนาวลงไป จักน้อยนะครับเนาะผู้ใดบ่ใส่ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับบักนาว ใส่ไปเพื่อให้มันตัดรสขมจักน้อยนะครับเนาะ ที่นี่ก็ ข้าวคั่วครับพี่น้องครับข้าวคั่ว แล้วแต่มักนะครับเนาะถ้ามักแขนก็ใส่หลายมักบ่แขนก็ใส่หน่อยแล้วข้าวคั่วนะครับเนาะ ปึ๊บเสร็จแล้วก็คนครับพี่น้องมา โคเล่โคเล่มันเข้ากันครับ โคเล่โคเล่นั่น เห็นบ่พี่น้องสีสันหน้าตามันก็สิออกมานี่หอมหอมเลยครับหอมแล้ว หอมเรียบร้อย เอาครับพี่น้อง พอเฮาปรุงรสได้ที่แล้วนะครับเนาะเฮาก็ใส่ คนมักเผ็ด ใส่พริกซอยใส่ หอมต้นหอมซอย แล้วก็ผักชีซอย ลงไปนะครับเนาะ เพื่อสิเพิ่มรสชาติ
อร่อยเนื้อใจกินได้
ให้แซ่บขึ้นกว่าเก่านะครับเนาะให้มีความหอมขึ้นกว่าเก่า
จ่ายกินได้ไหม
นะครับประมาณนั้นแหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชม พบกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ